I don't need you to find me. You don't define me. I don't need you to find me. I don't need you to find me. You don't define me. I don't need you to find me.
Morning ค่ะทุกคน อันนี้เนยก็ตื่นมาเป็นเช้าวันใหม่เนยไม่แน่ใจว่าเนย vlog ไปเท่าไหร่ เพราะคิดว่าไม่ได้น่าจะ vlog อะไรมาก เพราะว่ามันก็ยังอยู่ใน period ที่เราค่อนข้างจะยุ่งนะคะ นี่เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงรถหรือเปล่า เพราะว่าพอดีเนิร์ดเปิดระเบียงอยากให้อากาศมันแบบระบายระบายนะคะ คือช่วงนี้เนิร์ดรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายที่นี่หมายถึงเราแบบพักผ่อนไม่เพียงพอเราสังเกตได้เลยว่าแบบว่าใต้ตาเนี่ยมันจะมีความแบบบวมๆคล้ำๆช้ำๆแล้วก็เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราแบบปวดกระบอกตาค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆมันก็สมควรอยู่แหละ เพราะว่าช่วงนี้ตัดวิดีโอแบบเยอะมาก เพราะว่ามีงานที่ต้องส่งมี vlog นู่นนั่นนี่นะคะ แล้วเราก็แบบบางทีเราตัดวิดีโอเราก็หยุดไม่ได้เนาะเราก็ต้องตัดไปเรื่อยๆให้มันจบอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เนยรู้สึกว่าแบบเนิร์ดไม่อยากจะทำอะไรมาก ไม่ต้องทำงานอะไรมากดีกว่า ถือซะว่าเป็นวันพักผ่อนของเราแล้วกันนะคะ อาจจะมีหยิบคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆมาทำบ้างประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเนิร์ดจะมาอัปเดตของที่เนิร์ดได้มาใหม่นะคะ เนิร์ดมีของที่แบรนด์ส่งมาให้ แล้วก็มีของที่เนิร์ดซื้อมาเองด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเนิร์ดจะมาอัปเดต process ในการจัดตกแต่งห้องเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีของที่เนิร์ดซื้อมาสำหรับบ้านใหม่นะ ทีนี้เนี่ยของที่เนิร์ดได้มาอย่างแรกเลยนะคะ ก็อันนี้เนิร์ดได้มาเป็นทางแบรนด์ส่งครีมซองมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเนิร์ดจะมาพูดให้ฟังก่อนว่ามีอะไรบ้างคร่าวๆ อันนี้เนี่ย Detox นะคะจาก Smooto นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเนิร์ดรีวิวตัวนี้ของเขาบ่อยมาก ตัวนี้ของเขาดีมากจริง ตัวนี้เป็นเจลอะโลเวล่านะคะ ก็คือทาได้ทั่วตัวเลย ส่วนมากเนิร์ดก็จะพกไปเที่ยวในปีก่อนๆที่เราสามารถไปเที่ยวได้เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันนะคะ อันนี้จะเป็น quick update ก่อน ส่วนในเรื่องมาลองเดี๋ยวเนิร์ดจะมาลองให้ดูอีกทีนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจาก Sistar นะคะ จะมี สอง อย่างนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเซรั่มแตงโมวิตามินซีนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น sleeping mask แตงโมเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าจุดขายของเขาก็คือแตงโมเนาะแล้วก็ค่อนข้างชอบกลิ่นแตงโมด้วยก็เลยเหมือนเวลาที่มีอะไรออกใหม่เนี่ยก็จะชอบลองของเขานะคะ ว่าเออมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าจริงๆทั้งสองแบรนด์มีอะไรน่าสนใจ อย่างตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าเนยเป็นคนชอบกลิ่นกาแฟ ตัวนี้ก็จะเป็นสครับกาแฟนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูของที่เนิร์ดซื้อมาเลยดีกว่าว่าเนิร์ดซื้ออะไรมาบ้างเพราะว่า แล้วก็แอบซื้อมาเยอะอยู่ <laughs> ไม่เชิงเยอะแต่ก็แอบซื้อมาลองหลาย ๆ อย่างนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นินแล้วก็นิกนะคะที่ซื้อเอ่อ house warming gift นะก็คือของขวัญขึ้นบ้านใหม่นั่นแหละเออซื้อมาให้เนิร์ดอันนี้เป็นเทียนหน้าตาแบบดูดีมากดู packaging อ่ะ กลิ่นนี้นะคะชื่อว่ากลิ่น Naked Night ซึ่งดมไปหลักๆเนี่ยก็จะได้กลิ่นความเป็นลาเวนเดอร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเนิร์ดอ่านให้ฟัง อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นโทน refreshing นะคะ จะแบบให้ความรู้สึกเย็นๆ อย่างเนิร์ดจะชอบ peppermint ลาเวนเดอร์ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็จะมีกุหลาบผสมอยู่ในนี้นะคะเนิร์ดชอบ packaging มากๆ packaging แบบน่ารักมาก แล้วก็กลิ่นก็ผ่อนคลายเย็นๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารักมากเพื่อนๆเนิร์ดเนี่ย ต่อมานะคะ อันนี้เนิร์ดซื้อของที่เนิร์ดไม่ได้รับจากเชียงใหม่นะคะ คือจริงๆแล้วมันมีส่วนหนึ่งของพัสดุที่หายไปนะ แล้วก็เนิร์ดก็พยายามตามอยู่นะคะ ก็เนิร์ดยังไม่อยากจะบอกว่าเนิร์ดส่งผ่านกับขนส่งไหน เพราะว่าเนิร์ดอยากตามเรื่องให้ถึงที่สุดก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดเราที่ของหาย มันเป็นความผิดของทางเขา แล้วมันก็ไม่ควรจะหายด้วยซ้ำซึ่งของในนั้นก็เป็นของที่ค่อนข้างมีมูลค่า ตอนนี้เนิร์ดก็ค่อนข้างกังวลอยู่เหมือนกัน แน่นอนว่าถ้าเขาชดใช้เขาจะเขาคงจะไม่ชดใช้เต็มจำนวนนึกออกไหมแต่แบบเนิร์ดก็ไม่อยากให้เคสแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อย เพราะว่าในความจริงแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยแล้วเนิร์ดไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าเงินที่เขาจะชดใช้กลับมา มันน้อยกว่ามูลค่าของสินค้าที่หายไปของเราอยู่แล้วทุกคน อย่างอันนี้นะคะเนิร์ดซื้อเป็นเครื่องปั่นพริกกระเทียมนะคะ ที่เนิร์ดก็เคยโชว์เพื่อนๆตอนที่เนิร์ดอยู่เชียงใหม่เนาะ จะบอกว่าอย่างตอนแรกเนิร์ดซื้ออันที่เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ แต่อันนี้เนิร์ดก็ซื้อขึ้นมาเป็นไซส์กลางขึ้นมานิดนึง คือมันดีตรงที่เราไม่ต้องมานั่งโขลกพริกโขลกกระเทียม สมมติว่าเวลาที่เราอยากจะทำเมนูง่ายๆทุกคน อย่างเช่นกุ้งกระเทียมก็ใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็ปั่นเลย หรือไม่ก็ถ้าทำกะเพราก็คือใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็ปั่น ไม่จำเป็นจะต้องแบบยกครกขึ้นมาตำให้มันเสียงดังพริกกระเด็นอะไรแบบนี้นะคะรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบเนิร์ดใช้เกือบทุกวันตอนที่เนิร์ดทำอาหารนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ ให้ดูมันก็จะแบบ แล้วก็ใช้ชาร์จเอานะคะ ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะ อย่างเมื่อก่อนมันจะเป็นรุ่นดึงมือไง หลังๆมาเขาก็พัฒนาแล้วนะคะ เป็นรุ่นที่แบบชาร์จแบตเอา แล้วก็ไม่ต้องดึงมืออีกต่อไป ซึ่งก็ดีมาก <laughs> พอต่อมานะคะ อันนี้เนิร์ดซื้อเป็นถาดทำน้ำแข็งมานะคะ จะมาในรูปแบบนี้นะ เนิร์ดซื้อมาสามถาดก็คือมีกล่องใส่น้ำแข็งให้ แล้วเขาก็มีอันนี้มาให้ เนิร์ดซื้อใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมาลองดูก่อนว่ามัน work อะไรยังไง เพราะว่าเนิร์ดไปอ่านรีวิวมา บางคนก็บอกว่าด้วยความที่มันเป็นกล่องแบบนี้ แล้วบางทีเราเอาเข้าไปโดนความเย็นเป็นเวลานาน มันอาจจะมีความบวมความพองนิดนึงปิดไม่สนิทนะคะ แต่ว่าเนิร์ดก็จะลองใช้ดูก่อนนะว่ามันดีไหม บางคนก็บอกว่าเออมันดีนะ น้ำแข็งที่ได้อาจจะก้อนเล็กนิดนึง แต่ว่าเราก็จะได้ในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ แล้วเนิร์ดเป็นคนติดกินน้ำแข็ง บางทีเราใช้เวลาอยู่บ้านเยอะกว่าคนอื่นเพราะเรา work from home ใช่ไหมบางทีเนิร์ดแบบเอออยากกินกาแฟเย็นวันนี้ อยากกินชาดำน้ำผึ้งวันนี้ ก็คือส่วนมากก็คือจะทำกินเองหมดเลยนะคะ ก็เลยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะชอบลองของอะไรพวกนี้มากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ทุกอย่างเดี๋ยวเนิร์ดจะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆที่ช่อง description box นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไปกดซื้อตามได้ง่ายๆ อันต่อมานะคะ อันนี้เนิร์ดซื้อเป็นโหลแก้ว จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นเหมือน prop ที่เนิร์ดจะมาถ่ายร้าน jewelry ของเนิร์ดนะคะ แล้วแค่เห็นว่ามันสวยดีเวลาโดนแดดน่าจะความแบบดูดีอะแล้วเราก็สามารถใส่แบบ jewelry ของเราได้ เป็นอะไรที่น่ารักมาก ถ้าตกกระทบโดนกับแสงแดดน่าจะดูดีมากนะคะ แล้วเราสามารถใส่ jewelry ข้างในเป็นแบบโถเก็บ jewelry ของเราได้เลยนะ ต่อมานะคะเราก็ซื้อกล่องใส่ทิชชู่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะในใน Shopee เขียนว่าสีขาว แต่ว่าเนิร์ดว่ามันไม่ได้ขาวเท่าไหร่ มันยังติดความอมชมพูนิดๆบอกไม่ถูกนะคะ ที่ซื้อมาเพราะว่าส่วนตัวเนิร์ดเป็นคนไม่ได้ใช้ทิชชู่ม้วนนะ เนิร์ดใช้ทิชชู่แบบดึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำหรืออะไร เพราะว่ารู้สึกว่ามันสะดวกมากกว่า มันถนัดมือเรามากกว่า แต่ว่าด้วยความที่ทิชชู่อ่ะกล่องมันก็สีสันเยอะไง เราก็อยากจะมีความคุมโทนให้กับบ้านเรานิดนึงนะคะ ก็เลยซื้อกล่องใส่ทิชชู่มา ต่อมานะคะ เราก็ซื้อกล่องใส่อาหาร ก็ไม่คิดว่ามันจะ เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าซื้อตอนโปรที่มันลดราคา ซึ่งมันก็ถือว่าคุ้มมาทุกคนกับปริมาณจำนวนที่เราได้นะคะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละซื้อมาเผื่อไว้ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างจะได้ใช้มันเยอะเผื่อเรามีทำกับโคกับข้าวส่งให้เพื่อนบ้าง ส่งให้แม่ส่งให้อะไรแบบนี้ก็จะได้มี Tupperware ที่เพียงพอเนยขอโชว์เป็นแค่คร่าวๆแล้วกันนะคะ อันนี้เนี่ยเนยซื้อเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ของเสี่ยวมี่ที่เนยซื้อมาเดี๋ยวเนยจะแนบลิงก์ไว้ให้ คือเนยซื้อมาประมาณ ห้าพัน เพราะว่าเนยเลือกรุ่นที่มันสามารถเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ดูดฝุ่นที่พื้น แต่ว่าสามารถเปลี่ยนหัวแบบดูดฝุ่นตามโต๊ะซอกเตียงอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มันก็จะมีอุปกรณ์เปลี่ยนหัวอะไรของมัน แต่ว่าเนยขอโชว์แค่นี้ก่อนนะคะ น้ำหนักก็ก็น้ำหนักอะทุกคนมันก็มีน้ำหนักตามสไตล์แบบเครื่องดูดฝุ่นอะเนาะ ดีไม่ดียังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้คือเนยซื้อเองหมด ต่อมานะคะเนยก็ซื้อเอ่อถาดนะคะ อันนี้เป็นถาดใส จริงๆแล้วถาดใสอันนี้มันก็อเนกประสงค์แหละทุกคนว่ามันจะอะไรยังไง เธอจะเอาไปใส่อะไรยังไงนะคะ อย่างเนยก็จะเอามาวาง skincare ของเนยนะคะ จริงๆมันก็ใส่ของอะไรในตู้เย็นได้หมดแหละ แต่ว่าก็นั่นแหละ เดี๋ยวเนยจะมาโชว์เพื่อนๆแล้วกันหลังจากเนยจัดแบบโซน skincare อะไรของเนยเสร็จแล้วนะคะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนเนอร์นะคะ ใส่อาหารเหมือนกัน เพราะว่าเนิร์ดแบบเป็นคนมีไลฟ์สไตล์ชอบว่าไงเนิร์ดชอบเก็บอาหารในตู้เย็นไงบางทีเรามีผลไม้แบบสองสามอย่างในตู้เย็นที่เราชอบกินก็จะได้เอามาเก็บไว้ในนี้นะคะ มันจะได้เปิดปิดสะดวกสะดวกอะไรแบบนี้ ก็ซื้อตอนที่มันลดราคาอีกนั่นแหละ เอาจริงนะว่าซื้อของแบบตอนที่มันลดราคาแล้วก็ซื้อใน Shopee มันก็คุ้มนะทุกคน เพราะว่าบางทีเราออกไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ไม่ได้ราคานี้ไงนี่ก็เป็นเหตุผลที่เราช็อป Shopee ค่อนข้างจะบ่อย Shopee ไม่ได้สปอนเซอร์วิดีโอนี้อีกตามเคย
Baby, it's amazing all the days I'm facing. Nothing seems to faze me, 'cause I, I don't need you to find me. You don't define me.
I don't need you to find me. I don't need you to find me.
ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะ พอดีวันนี้หลังจากที่เนยทำความสะอาดห้องเนยก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็มีไป hang out ที่ห้องจีนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนยก็กลับมาห้องตัวเองแล้วว่า <laughs> อันนี้เนยไม่ได้อาบน้ำเลยทั้งวันเลยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเย็นนี้เราจะอาบน้ำแบบจัดเต็มซะหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง product ที่เราได้กันมาในวันนี้ด้วยนะคะ product ที่เนยจะมาลองก่อนตอนอาบน้ำนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นสครับกาแฟนะ Smooto Aloe Vera and Coffee Natural Scrub นะคะ คือตัวนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างอ่อนโยน เพราะว่าใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีอะโลเวรากาแฟ มีข้าวโอ๊ตน้ำผึ้ง shea butter นะคะที่ช่วยในเรื่องของให้ความชุ่มชื้นให้ผิวเรียบเนียนให้ผิวดูกระชับ ส่วนมากเราใช้สครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าเพื่อนๆจะใช้มากกว่านั้นก็ได้นะคะ อย่างปกติแล้วเนยก็จะใช้ในวันที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องการ treat ตัวเองจริงอยากแบบรู้สึกตัวสะอาด อันนี้ก็ซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะหืมกลิ่นก็คือหอมกาแฟมากทุกคน คือแบบใครที่ชอบกาแฟแบบเนิร์ดนะก็น่าจะชอบเลยเพราะว่ากลิ่นก็คือผ่อนคลายมากๆนะคะ เนื้อสครับก็คือละเอียดมากทุกคน นี่ สุดปัง ขนาดสครับที่มือยังรู้สึกว่าไม่มีความบาดผิวเลยนะคะ แล้วกลิ่นก็คือแบบหอมกาแฟมากๆ คนรักกาแฟอย่างเนยก็คือฟิน อย่างอันนี้เนี่ยเขาก็บอกไว้เลยนะว่าเออช่วยให้ผิวแบบนุ่มลื่นน่าสัมผัสนะคะ แล้วก็ลดพวกแบบรอยดำรอยแดงช่วยในเรื่องของให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ ตามสไตล์สครับนะ อาบน้ำด้วยตัวนี้กันดีกว่า เพราะว่าอยากลองมากๆ จะว่าไปก็เดี๋ยวเนิร์ดจะมาใช้ที่ผิวหน้าเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เหมือนกับเรียกว่ามีเวลาให้มันพอกอยู่ที่ใบหน้าของเราด้วยนะคะ อย่างวันนี้เนิร์ดอยากสครับพอดี ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำเพราะว่าเนิร์ดมีความเหมือนเวลาที่เนิร์ดสครับเนิร์ดก็จะทิ้งไว้สักนิดหนึ่งให้มันมีความแบบทำปฏิกิริยากับผิวนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปล้างทีเดียวนะ ก็หลังจากที่เนิร์ดใช้นะคะเจ้าสครับตัวนี้นะคะ จริงๆเนิร์ดใช้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะ ก็รู้สึกว่าผิวแบบเนียนขึ้นมากอย่างช่วงจมูกที่แบบเนิร์ดสครับไปนะคะ แล้วแบบตอนแรกมันมีเหมือนแบบสิวเซียนเยอะๆนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผิวมันแบบนุ่มขึ้นมาก ผิวตัวก็คือแบบนุ่มเนียนเลยแหละ อ่อนโยนจริงๆ แล้วก็เหมาะมากที่จะใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าพกไปเที่ยวนะ ด้วยความที่เนิร์ดอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมาใช้โทนเนอร์หน่อยนะคะ โทนเนอร์ในวันนี้นะคะเนิร์ดใช้ของอันนัวนะคะ สิ่งนี้นะคะเนยไปหยิบมาจากตู้เย็นเพราะว่าเนยชอบใช้แบบเย็นๆนะ Smooto Aloe E Snail Bright Gel นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Soothing Aloe Vera ที่เนยเคยรีวิวบ่อยมากๆ ก็แบบเนยชอบมาก แล้วที่สำคัญคือ packaging ก็คือพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ อันนี้เนี่ย ห้าสิบ กรัมราคา สี่สิบเก้า บาทเท่าตัวสครับเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าเป็น Aloe Vera เนยก็จะชอบมาใช้ทาหน้า แล้วก็ชอบใช้แบบเย็นๆ เพราะมันจะแบบสดชื่นมาก ก็จะทาให้มันแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้รู้สึกอยากนวดหน้านิดนึงก็จะมาใช้เจ้าสิ่งนี้นะคะ roller นะคะในการแบบนวดหน่อยเพราะว่าเราต้องการผ่อนคลาย ไม่รู้เนอะรู้สึกว่าเราไม่ได้นวดหน้านานมากแต่แบบโควิด happen ไม่รู้ว่าครั้งสุดท้ายเรานวดหน้าได้แบบอะไรเท่าไหร่ อันนี้เราจะมาใช้ lip oil นะคะ อันนี้เป็นของคาแรง สีนี้สวยมากก็จะให้เป็นแบบความชมพูระเรื่อที่เนิร์ดรักมากนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะก็คือใช้จะหมดแล้ว สีอันนี้แอบดูน่ากลัวนิดนึงนะ แต่พอทามาแล้วมันให้ความรู้สึกชมพูกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกสอง product นะคะ อย่างอันนี้อันแรกเนี่ยของแบรนด์ Sistar นะคะ Sistar Watermelon with C Complex Brightening Serum นะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของแตงโมทับทิม แล้วก็วิตามินซีนั่นเองนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน แล้วก็เขาแนะนำให้ใช้คู่กับตัวที่เป็น sleeping mask นะคะ เขาบอกว่ามันจะปังมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเจ้าวิตามินซีก่อนนะคะ กลิ่นดีมากเลยค่ะ เป็นแตงโมผสมกับทับทิม เนื้อก็จะเป็นเจลใสๆนะคะ แล้วก็ทาง่ายซึมง่ายนะ ถามว่าวิตามินซีหลักๆ ช่วยอะไรนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เสริมสร้างให้ผิวแข็งแรงนั่นแหละประมาณนี้นะคะ ยิ่งถ้าเราแบบเจอมลภาวะเยอะๆเนี่ย การใช้วิตามินซีก็เป็นเรื่องที่จำเป็น อันนี้นะคะซองละ สามสิบเก้า บาท เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลย เขาบอกว่าตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้แบบหน้าเราใสขึ้นนะ ใสเหมือนใช้แอปว่าสั้น สิ่งต่อมานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบใช้มากๆก็คือ sleeping mask นะคะ คือเนยเป็นคนใช้ sleeping mask ทุกคืน เพราะว่ามันง่ายแล้วก็ตื่นมาผิวแบบดูอิ่มน้ำฟูฟ่องอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเนยจะมาลองใช้ Sistar คืนนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น Sistar Watermelon Fresh Boosting Sleeping Mask Mask ผิวนุ่มปลุกผิวใสข้ามคืนว่างั้นนะคะ ก็จะมีวิตามินซีแล้วก็มิ้นท์นะคะ ช่วยในเรื่องของอ่าให้ผิวดูกระจ่างใส ให้ผิวดูแบบชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวแบบตื่นมาก็จะรู้สึกว่าผิวแบบเราฟูๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวมิ้นท์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของอ่าให้แบบมันมีความเย็นสบายผิวด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบแบบยิ่งเย็นเข้าไปอีกก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะได้แบบสดชื่น นอกจากสารสกัดของแตงโมแล้วนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากกุหลาบด้วยนะ ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวให้ผิวดูแบบเปล่งปลั่งก็เขาแนะนำนะคะ อย่างที่บอกแนะนำให้ใช้คู่กัน ก็จะได้แบบ result ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ชอบ Sistar เพราะว่ากลิ่นเขาอะมีความหอมแตงโม แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบกลิ่นแตงโมมาก เวลาเลือกแบบสเปรย์แอลกอฮอล์เลือกกลิ่นนู่นนั่นนี่เราจะสังเกตตัวเองว่าเราเป็นคนเลือกกลิ่นแตงโมบ่อยมากๆนะคะ หอมอะคือทุกคนเนยว่าเนื้อเขาจะมีความเหมือนเรียกว่าเข้มข้นกว่าตัวที่เป็นวิตามินซีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น sleeping mask ด้วย เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราต้องพอกไว้ ทั้งคืนไงแบบไม่ต้องล้างออกนะคะ เนื้อเขาก็เลยจะมีความเหมือนแบบเข้มข้นเพื่อที่จะได้เคลือบผิวของเราแล้วก็บำรุงได้ล้ำลึกตลอดทั้งคืนนะ จะรู้สึกเย็นๆนิดนึงนะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของมิ้นท์นะคะ เย็นไม่ได้เย็นแบบแสบนะ แต่เป็นเย็นแบบสดชื่น ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เช่นกัน ชอบผิวตัวเองคืนนี้มากนะคะ เพราะว่าวันนี้คือเราแบบโบกทุกอย่างจัดเต็มที่เราได้มาเลยนะ แล้วดูดิผิวแบบ เฮ้ยผิวเงามากนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยตื่นมาแล้วผิวเราจะรู้สึกยังไงนะคะ เพราะว่าก็นะอย่างที่บอกว่าเราลองทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ ก็อันนี้เนิร์ดลองจับผิวที่ลองใช้ skincare แบบจัดเต็มมาเมื่อคืนนะคะ จะบอกว่าตื่นมาก็คือผิวนุ่มมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเขาเรียกว่าไง มีความแบบกระชับบอกไม่ถูกนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ในถ้าเทียบในเรื่องของราคากับคุณภาพนะคะ ส่วนตัวก็คือเนิร์ดชอบทุกอย่างที่เนิร์ดรีวิวไปเมื่อคืนเลยนะคะ ส่วนชุดนอนนะคะ อันนี้เป็นของมิโกบรานะคะ คนถามแบบบ่อยมากนะคะว่าเป็นชุดนอนของอะไร เพราะว่าอันนี้คือแบบว่าผ้านิ่มมาก แล้วก็ช่วงที่เนิร์ดยังไปเที่ยวได้คือเนิร์ดอะใส่บ่อยมากๆ เป็นชุดนอนแต่ว่าก็ดูไม่แบบเป็นชุดนอนเกินไป ยังสามารถยังใส่มาทานข้าวเช้าของโรงแรมได้อะไรได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดนอนที่เนิร์ดชอบมากๆเลย แล้วก็ส่วนเช้านี้นะคะด้วยความที่เนิร์ดยังไม่ได้มีข้าวเช้าอะไรทานเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดก็จะมาลอง plant based protein ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นรสใหม่ที่เนิร์ดได้มานะคะ อันนี้จากแบรนด์ Plantae นะคะ คืออันนี้จะเป็นโปรตีนที่เป็น plant based ถ้าคนที่เป็น plant based เนี่ยก็น่าจะชอบนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ คือเนิร์ดได้ลองรสที่เป็นรสช็อกโกแลตไปแล้วเนิร์ดก็ค่อนข้างจะชอบ วันนี้เนิร์ดได้มาใหม่นะคะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ Boost Flavor นะคะ ก็น่าสนใจมากๆ แล้วเนิร์ดก็ได้มาเป็นกระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น lactose free นะคะ ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ gluten free ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น plant based คนที่แพ้พวกแบบ lactose กลูเตนอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถทานได้เลยนะคะ หลักการทานนะคะก็ไม่ยากนะคะ สามารถชงใส่น้ำเย็นได้ด้วยนะทุกคน เวลาทานเนี่ยก็สักช้อนสองช้อนนะสำหรับคนที่ชอบสมูทตี้นะคะก็สามารถชงใส่สมูทตี้ได้เลยนะ คือถ้าเป็นแบบฝรั่งทานอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ทานแบบแค่แบบเฮ้ยผสมน้ำแล้วเขย่าอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากเนี่ยจะเห็นฝรั่งเขาชอบทานกันแบบเออเป็น smoothie bowl หรือว่าเป็นสมูทตี้ธรรมดานะคะ แล้วเขาก็จะใส่โปรตีนเพิ่มเข้าไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ช่วยเพิ่มโปรตีนแล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติที่น่าทาน ความพิเศษของตัวนี้นะคะ คือนอกเหนือจากโปรตีนแล้วเนี่ยเขายังมีคอลลาเจนด้วยก็คือกินอันนี้ก็คือได้สองต่อเลยทั้งโปรตีนแล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าแบบเออโปรตีนก็คือโปรตีน แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของอ่าการบำรุงผิวการบำรุงสายตาต่างๆนะคะ ถือว่าอันนี้เป็น item ที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ชอบกินโปรตีนนะคะ ส่วนตัวนะคะคือเนยรู้สึกว่าคือสำหรับคนที่พยายามควบคุมน้ำหนักนะคะ จะบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนัก แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักแล้วทำไมคนถึงแนะนำให้ทานโปรตีน สำหรับเนิร์ดเนี่ยเนิร์ดมองว่าโปรตีนเป็นอะไรที่ทำให้เราอิ่มนานมากกว่าพวกแป้งพวกอะไรแบบนี้อย่างที่บอกพวกแป้งบางทีมันไม่ได้จำเป็นมากแต่ว่าโปรตีนแล้วจริงๆจำเป็นกว่าเพราะว่าโปรตีนสามารถไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรในร่างกายระบบเซลล์อะไรของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอย่างถ้าเนิร์ดไม่ได้ทาน plant based protein หรืออะไรอย่างนี้นะคะเนิร์ดก็จะทานเป็นแบบเนื้อสัตว์หรือว่าไข่แต่ว่าจะไม่ค่อยเป็นคนที่แบบทาน carb อะไรเท่าไหร่นะคะมันจะมีบางเดือนที่เราทาน carb เยอะแล้วก็บางเดือนที่เราทาน carb น้อยนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าแบบเออเราตื่นมาในวันแบบนี้แล้วเรารู้สึกอยากกินโปรตีนแต่เราไม่มีเนื้อสัตว์แล้วไม่ได้มีไข่ไม่ได้มีนมไม่ได้มีอะไรในตู้เย็นเลยนะคะก็สามารถดื่มอันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆไปพลางๆก่อนได้นะคะก็คือแค่ผสมน้ำเย็นผสมน้ำอะไรก็ว่าไปแล้วเขย่าแล้วก็ดื่มนะคะก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่าย
Through drought and famine, natural disasters, my baby has been around for me. Kingdoms have fallen, angels be calling, none of that could ever make me leave.
ด้วยความที่สิ่งนี้นะคะคือเขาไม่ได้มีแบบผสมน้ำตาลอะไรเพราะฉะนั้นสตรอเบอรี่ที่ได้นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่แบบอ่อนๆไม่ได้หวานไม่ได้แบบเข้มข้นแบบสตรอเบอรี่อย่างที่เพื่อนๆคิดขนาดนั้นนะคะก็เป็นแบบสตรอเบอรี่โปรตีนนะคะก็อันนี้เนยก็รู้สึกว่าเออรสชาติก็โอเคไม่ได้แบบสตรอเบอรี่จ๋าส่วนตัวเนยก็มองว่าเนยก็ค่อนข้างชอบนะ
Every time I look into your eyes,
มึงอ่ะ
มึงทำให้เพื่อน
เออเพื่อนก็เลยแบบว่า
nervous อีสัตว์
มันนิดนิดเดียวเนอะ
อีเมลหุบปาก
ทางนี้กูด่ามันจริงๆแล้วนะ
อีเมลคือไม่ได้แล้วเลย อุ้ยเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอก่อนดีกว่า อืม
หวาดเสียว
เป็นยังไง บริการถึงบ้านนะคะ เจ้านี้
see it. You're all I need. Every time I get a bit inside, I feel it.
เดี๋ยวแทน
รู้สึกยังไงมันเป็นยังไง
ตากูไหล
จริงน้ำตาไหลจริง
ตาไหล มันแบบ มันทำไมมันเข้าไปแรงมันลึกแล้วมันก็เสร็จมันหมุนเองคือแบบ
ใช่
ก็จะจามดีไหมหรือว่ากลัวอะไรคันจมูกนิดนึง
ไปดอกแค่นี้เองสัตว์
มึงกูไม่ กูไม่ได้โดนแยงจมูกนานแล้วกูไม่
Who would have thought I'd get you?